สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ท่านเห็นกราฟทองอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ ก็ตอนนี้ขอให้เป็นไฮไลท์ของวันนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของกราฟอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูกราฟในส่วนของค่าเงินดอลลาร์แล้วก็เปรียบเทียบกับการเคลื่อนไหวของทองในช่วงนี้นะครับ ก็เมื่อวานนะครับผลออกมาแล้วนะครับสำหรับ คณะกรรมการการเงินนะครับ FOMC ของเฟดก็มีมตินะครับคงอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับ ก็ไปดูในส่วนของ CME นะครับ CME Group เนี่ยเว็บไซต์นี้ค่อนข้างดีมากนะครับ ลอง search ใน Google ดูได้นะครับ ก็ CME Group แล้วก็พิมพ์ว่า Fed Watch 2 นะครับ Fed Watch 2 ตัวนี้นะครับ ก็เว็บไซต์นี้ผมเชื่อว่านะครับเขาน่าจะมีการจับสถิติว่ามีคนเข้าเยี่ยมชมในช่วงหลังค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เขาก็เลยปรับปรุงเว็บไซต์ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็คือมีเวลาบอกเลยนะครับ เป็น time zone ว่าอีกกี่วันนะครับ แล้วก็อีกกี่ชั่วโมง กี่นาที กี่วินาทีนะครับ คือบอกเป็นรายวินาทีเลยทีเดียวนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะมีการประชุมแล้วก็ผลจะเป็นยังไงนะครับ เราสามารถคลิกดูได้เลยนะครับว่าวันที่ที่เราต้องการจะดูนะครับสำหรับงวดประชุมในรอบต่างๆ ภายในปีนี้อีกที่เหลือเนี่ยครับก็เริ่มตั้งแต่ 14 June ขึ้นไปนะครับ 26 July นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกดูได้ว่าเอ๊ะตอนนี้ความน่าจะเป็นของการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย สำหรับงวดต่างๆนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นว่าตรง 100 ถึง 125 ตรงนี้นะครับ คือ 100 basis point ถึง 125 basis point นะครับ ถ้าแปลงเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ 1 ถึง 1.25%นั่นเองนะครับ ล่าสุดนะครับก็คืออยู่ช่วง 75 basis point ถึง 100 basis point หรือ 0.75 ถึง 1%นะครับเขามองว่าในรอบเดือนหน้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานผลประชุมออกมา คณะ FOMC นะครับผลประชุมออกมาว่าตอนนี้เนี่ยภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับเป็นภาวะชั่วคราวเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเศรษฐกิจยังคงเป็นไปตาม มีพัฒนาการแบบอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่เฟดคาดการณ์เนี่ยเขาก็จะ น่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยได้เร็วๆนี้นะครับทำให้ตลาดเนี่ยคาดการณ์จากคำพูดต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ทำให้การคาดการณ์ว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยจาก 1%ขึ้นเป็น 1.25% นะครับ หรือก็คือในโซน 1 ถึง 1.25 ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาจาก 50 เป็น 71.6 เลยนะครับ ก็ตอนเช้าเนี่ยเห็นมี บางสำนักบอกว่าขึ้นมาถึง 90%เลยก็มีนะครับ อันนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะ น่าจะอาจจะไปอ้างอิงจากในส่วนของบูมเบิร์กนะครับ ก็อันนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงภาวะที่ทองลงเมื่อวานได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็คือว่านักลงทุนเนี่ยก็คาดการณ์ในส่วนของตลาดตรงนี้ไปล่วงหน้าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ราคาทองมีการปรับตัวลงมาเยอะมากนะครับ เมื่อวานก็เป็นไม้ตกใจไม้หนึ่งในช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็ ดูว่าตอนนี้เนี่ยราคาจะสามารถยืนอยู่บน trend line นะครับ ซึ่งเป็น up trend channel ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับ ที่เรามองว่ากราฟเนี่ยเป็นภาพ sideway up นะครับ ก็ จะต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ราคาจะสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นน้ำเงิน ตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ เพราะถ้ากลับขึ้นมายืนไม่ได้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย 1240 ก็เป็นแนวโซนที่ มีแนวรับแนวต้านพาดผ่านนะครับ เดี๋ยวจะใช้สีเหลืองนะครับในการวงเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเกิด price นะครับ มีการ cluster หรือ price ราคาเนี่ยมีการกลับมา test แถวแถวโซนตรงเส้นขีดแดง 1240 ตรงนี้บ่อยๆนะครับ ตอนนี้ราคาก็มาถึงโซนที่ว่าแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีแรงนะครับกดตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนแล้วนะครับ อันที่จริงแล้วก็มีแรงกดให้ราคาเนี่ยทะลุแนวรับลงไปนะครับ จนถึง low ที่ 1237 นะครับ ก็ค่อนข้างเสี่ยงมากๆนะครับ ตอนนี้สุ่มเสี่ยงว่าจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับ ก็ตอนนี้อย่าเพิ่ง action อะไรนะครับ คือในภาพระยะสั้น 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟเป็น sideway down ที่ชัดเจน แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยทุบแล้วก็หลุดลงมานะครับ หลุดแนวรับของ sideway down channel ตรงนี้ลงมาเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะของการ spike ที่รุนแรงนะครับ การ spike ก็คือการเริ่มต้นเทรนด์นะครับ รูปแบบหนึ่งนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือกราฟเนี่ยไม่มีช็อตที่จะ rebound กลับขึ้นมาให้เราเล่น short ได้เลยนะครับ ก็คือลงแล้วก็ลงต่อเนื่องไปเลยนะครับ ก็ลงแบบชนิดที่แบบว่าไม่ยอมให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยมีโอกาสได้จับจังหวะ short เลย คือรายใหญ่จะทุบก็ทุบเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยตกรถหรือว่าอาจจะทำให้เกิดอารมณ์ที่อยากจะเปิดสถานะตามลงไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างเงียบแล้วนะครับ ก็คือตลาดวายนั่นเองนะครับ ตลาดแตก ต้องรอให้มีปัจจัยมาดันนะครับ ในส่วนของคืนนี้เองก็จะมีในส่วนของข่าวการขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับ ก็ดีแล้วก็เอ๊ะรู้สึกจะคืนนี้นะครับจะมีข่าวที่สำคัญอีกข่าวหนึ่งก็คือการผลักดันเรื่อง การยกเลิกโอบามาแคร์นะครับ ก็จะเป็นกฎหมายอีกชุดหนึ่งนะครับ ถ้าชุดนี้ไม่ผ่านเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะผ่านหรือไม่นะครับ ก็มีการผลักดันอีกรอบหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Non Farm Payroll นะครับที่ประกาศโดยกระทรวงสถิติแรงงานนะครับ BLS ของสหรัฐนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขที่เป็นตัวจริงนะครับ ADP เมื่อวานก็ออกมาแย่กว่าคาดการณ์เล็กน้อยเองนะครับ แย่กว่าคาดการณ์รู้สึกจะคาดประมาณ 1 7 1 178,000 นะครับ ออกจริง 177,000 นะครับ ก็ต่างกันแค่พันเดียวนะครับ ก็มาลุ้นกันที่ในส่วนของตัวจริงวันพรุ่งนี้ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ โอ้โห ช่วงนี้ต้องพูดรัวมากเลยเพราะข่าวเยอะมากๆนะครับ ก็วันอาทิตย์เนี่ยจะมีในส่วนของ การผลการเลือกตั้งฝรั่งเศสนะครับของระหว่างนายอิมานูเอลมาคอง แล้วก็นางมารีเลอแปงนั่นเองนะครับ ก็น่าจะ ตอนนี้คะแนนก็ยังเทๆไปอยู่ที่ฝั่งมาคองนะครับ ตลาดก็ค่อนข้างรับข่าวดี แบบว่า price in กันค่อนข้างดีกว่าเกินจริงไปค่อนข้างมากระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับตลาดยุโรปนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะมีการ sell on fact ในหุ้นแล้วจะกลับมาซื้อทองได้หรือไม่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังหาปัจจัยที่จะทำให้ทอง rebound ได้ค่อนข้างยากนะครับ ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าในกราฟเทคนิคเนี่ยก็เกือบจะหลุดแล้วนะครับ ถ้าหลุดจริงๆเนี่ยก็จะค่อนข้างลึกมากเลยทีเดียวนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็ต้อง จับตาดูกันอย่างใกล้ชิดสำหรับท่านใดที่มีสถานะซื้ออยู่ในพอร์ตนะครับ ตอนนี้ต้องขอบอกว่าราคาลงมาเยอะมากนะครับ ท่านกำลังจะเข้าสู่สภาวะติดดอยนะครับ ก็ต้องหาจังหวะที่จะแก้ไขสถานะตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะยืนได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้ายืนไม่ได้เนี่ยก็อย่าเพิ่งซื้อถัวเฉลี่ยตอนนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะจะยิ่งทำให้ต้นทุนที่เรา นำเงินมาเสี่ยงตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องจับตาดูตรงแถวแถวโซนนะครับ ถ้าสมมติยืนวันนี้ไม่ได้จริงๆ 1,240 นะครับ ก็หยุดก่อนเลยนะครับ แล้วถ้า สถานะยังพอถือรับได้นะครับ สายป่านยังพอไหวนะครับ มารอดูการ test แนวสำคัญที่ราวๆ 1,218 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่พอถัวเฉลี่ยเพื่อเสี่ยงเข้าไปได้อีกไม้หนึ่งนะครับ แล้วไม้รับสุดท้ายจริงๆก็คือ 1,200 นะครับ อันนี้คือสำหรับท่านใดที่ทนการลากราคาได้เยอะๆนะครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับว่า จะสามารถผ่านพ้นนะครับ ช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทองค่อนข้าง มีความผันผวนนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เป็นแค่ทองนะครับ ตลาดเนี่ยค่อนข้างผันผวนกันทั่วโลกนะครับ เพราะมีปัจจัยที่ โยนกันไปโยนกันมา เดี๋ยวก็มีสงคราม เดี๋ยวก็มีการเมือง แล้วก็ยังในส่วนของ สภาพตลาดเงินตลาดทุนอีกนะครับ ก็มีหลายปัจจัยมากมายเหลือเกินนะครับ ในส่วนของท่านใดที่พอร์ตว่างนะครับ พอร์ตว่างเนี่ยตอนนี้ก็เน้นรอว่าถ้าราคามีการ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ ก็รอเปิดสถานะ short sell นะครับ ก็เพราะว่าก็ตามแนวโน้ม เพราะว่าถ้ายืน ตรง 40 ไม่ได้นะครับหรือ มองได้เป็น 2 แนวแล้วกันนะครับ ก็คือ 1 คือถ้าสมมุติว่ายืนบน 40 ได้ แต่ว่าขึ้นไปแล้วยังติดๆนะครับ อยู่แถวแถวโซนประมาณ 1,250 นะครับ ตรงโซนแถวนี้เนี่ยก็สามารถเปิดสถานะ short ได้นั่นเองนะครับ ก็ตามแนวโน้มตรงช่วงนี้ลงไปนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเด้ง rebound ขึ้นมาก็ short นะครับ หรือว่าถ้าราคานะครับหลุดลงไปเลยนะครับ คือหลุด low ไปเลยสามารถ follow short ได้สำหรับท่านใดที่รับความเสี่ยงได้นะครับ นักเก็งกำไรท่านใดที่พอร์ตว่างนะครับ แล้วก็ไปลุ้นเอาปิดสถานะที่ราวๆ 1,225 1,218 นะครับ ก็จะเป็นโซน take profit ที่สำคัญของเรานะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะต้องจับตาดูว่าจะมีการ rebound แรงๆกลับขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นมุมมองนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็มาวิเคราะห์กันที่ทองโดยตรงเลยนะครับ ตลาดอื่นก็ movement ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยวันนี้ขอข้ามการวิเคราะห์ในส่วนของตลาดอื่นๆไปนะครับ แล้วก็กราฟนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการใช้กราฟพื้นสี background สีดำนะครับ ก็ตามธีมของตัว template Line Official นะครับ ที่มีการปรับใหม่นะครับ ก็จะขออนุญาตเปลี่ยนมาใช้สีดำนะครับในการอัปเดตนะครับ โอเคครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมในช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวจะมาเขียนลงใน Line Official ภาคบ่ายของ InterGOLD กันอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ